สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีคลังแสงขนาดใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเครือข่ายวงใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งจัดหนักจัดเต็ม และรถปราบดินอิสราเอลไม่หวั่นไหวกวาดล้างทุ่นระเบิดของกลุ่มก่อการร้ายในพื้นถนนถูกระเบิดเล่นงาน แต่ก็ยังกวาดล้างระเบิดในถนนแบบนี้ต่อไปและเล่นงานชุดใหญ่กองทัพอิสราเอลส่งกองกำลังภาคพื้นดินเล่นงานเขต West bank ในเมืองเจนินเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายและสามารถปลิดชีพและจับกุมกลุ่มก่อการร้ายได้หลายคนนำไปลงโทษสถานหนัก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักของฮามาสอย่างต่อเนื่องในทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนนะครับโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่าเป็นภาพเหตุการณ์โจมตีด้วยระเบิดเจแดมอย่างรุนแรงมากๆใส่บริเวณคลังกระสุนของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ระบุว่าอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศเลบานอนในหมู่บ้านเอลอาดาซานะครับซึ่งมองเห็นจากทางฝั่งของอิสราเอลนะครับที่แสดงให้เห็นว่ามีการโจมตีอย่างแม่นยำของระเบิดเจแดมจากเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่ตำแหน่งของคลังอาวุธคลังกระสุนของกองทัพกลุ่มก่อการร้าย Hezballah แบบนี้จะทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียวนะครับเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกไฟพุ่งอย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับพี่น้องและภาพที่ถ่ายนี้วิดีโอนี้ก็เป็นภาพที่ชัดมากจริงๆนะครับที่มีการระเบิดอย่างรุนแรงที่ระเบิดเจแดมค่อยๆหย่อนลงมาใส่คลังกระสุนของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah แล้วก็มาจบด้วยการระเบิดอย่างรุนแรงนะครับแตกกระจายในบริเวณที่เป็นคลังกระสุนของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่มีกระสุนอยู่จำนวนมากนะครับถึงได้แตกระเบิดกระจัดกระจายรุนแรงมากมายสักขนาดนั้นนะครับงานนี้คาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah สูญเสียกระสุนจำนวนมากแน่นอนรวมถึงสูญเสียกำลังพลที่เป็นกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่เฝ้ากระสุนอยู่ในพื้นที่แห่งนี้แน่นอนนะครับถูกซับตื้มซับตื้มไปแบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับพี่น้องให้เข็ดไม่จำสักทีว่าการเอากระสุนมาโจมตีประเทศอิสราเอลแบบนี้สุดท้ายก็ถูกกองทัพอิสราเอลตามมากวาดล้างด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าแบบนี้นะครับส่งผลให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah เสียฐานที่มั่นเสียยุทโธปกรณ์เสียกำลังพลจำนวนมากอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับไม่เข็ดไม่จำสักทีว่าถ้ามาโจมตีประเทศอิสราเอลแล้วกองทัพอิสราเอลก็โจมตีอย่างสะสมทบต้นทบดอกแบบนี้อยู่เรื่อยไปนะครับส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezballah จำนวนมากไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระละหรือมัจจุราชในนรกอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองที่อยู่ดีว่าดีมาช่วยฮามาสเล่นงานประเทศอิสราเอลก่อนนะที่ฮามาสนั้นมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนมาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนแบบนั้นและยังจับตัวประกัน ที่เป็นพลเมืองผู้บริสุทธิ์ไปเป็นตัวประกันอีกแล้ว Hezballah ยังจะมาช่วยฮามาสอีกก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากๆสุดท้ายก็โดนแก้แค้นไปทั้งคู่นะครับทั้ง Hezballah และฮามาสจากน้ำมือของกองทัพอิสราเอลไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah และฮามาสเองเพราะว่าไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ทำการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและได้ทำการพบเห็นและตรวจสอบพบว่ามีอุโมงค์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอยู่ในฉนวนกาซาความยาวมากถึงสามกิโลเมตรซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณทางเดินเนสซาริมในฉนวนกาซาตอนกลางครับแต่แล้วก็ได้ถูกหน่วยวิศวกรการรบยาฮาลอมของกองทัพอิสราเอลทำลายไปเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งอุโมงค์ดังกล่าวนั้นถูกค้นพบและรื้อถอนในภายหลังโดยหน่วยวิศวกรการรบยาฮาลอมซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษร่วมกับกองทหารสำรองของกองพลเยรูซาเล็มซึ่งปัจจุบันประจำการอยู่ในทางเดินเนสซาริมนะครับและตามรายงานของกองทัพอิสราเอลอุโมงค์บางส่วนถูกทำลายในสงครามกาซาเมื่อปี สองพันสิบสี่ ไปแล้วนะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้พยายามสร้างขึ้นใหม่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาโดยกองทัพอิสราเอลชี้แจงว่าอุโมงค์ดังกล่าวนั้นไม่ได้ข้ามเข้าไปในดินแดนของอิสราเอลนะครับรายงานนี้เมื่อกองทัพอิสราเอลเห็นว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสพยายามสร้างอุโมงค์เพิ่มเติมจึงไม่ยอมให้ฮามาสสร้างเพิ่มเติมนะครับและนำมาสู่การระเบิดทำลายทิ้งตามภาพวิดีโอที่เห็นมาในที่สุดนะครับเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีไม่สามารถให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสนำมาเป็นฐานก่อการร้ายได้ต่อไปนะครับและคาดว่าถ้ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสยังหลบอยู่ในรูอุโมงค์ใต้ดินงานนี้ดับสยองคารูอุโมงค์ใต้ดินแน่นอนครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระละหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่อยู่ดีว่าดีมาเข็นฆ่าผู้บริสุทธิ์ในประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายไหมทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปวันนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับเมื่อได้มีภารกิจของรถปราบดินของหน่วยทหารช่างของอิสราเอลนะครับที่มาช่วยกันเก็บกู้ระเบิดนะครับพี่น้องเก็บกู้ระเบิดที่ติดตั้งไว้บนพื้นถนนนะครับเพื่อกลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่เมืองเจนินเขตเวสต์แบงก์เหล่านี้มาวางระเบิดไว้นะครับและแล้วรถปราบดินก็โดนระเบิดไปเต็มๆเหมือนกันนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นหลายช่วงหลายตอนที่ผ่านมาที่ไม่มีการจับปืนของทหารอิสราเอลนะครับแต่มีรถทหารช่างรถปราบดินรุ่น ดี เก้า ของกองทัพอิสราเอลแบบนี้ปฏิบัติภารกิจแต่แล้วก็ถูกระเบิดของกลุ่มก่อการร้ายในเขตเมืองเจนินนะครับในคลิปนี้ระเบิดออกมาซัดตุ้มใส่ตำแหน่งของรถปราบดินของกองทัพอิสราเอลแบบนี้นะครับแต่รถปราบดินของกองทัพอิสราเอลก็มีเกราะที่หนามากๆนะครับถึงแม้ว่าจะโดนระเบิด จากการที่กลุ่มก่อการร้ายติดตั้งบนพื้นดินก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ต่อไปนะครับ และช่วยเคลียร์ทางให้กับหน่วยทหารราบหนึ่งหน่วยรถถังของกองทัพอิสราเอลในการเข้าตีตำแหน่งที่ตั้งของกลุ่มก่อการร้ายในเขตเจนินเขตเวสต์แบงก์หรือเขตอื่นๆต่อไปนะครับ จึงได้มีการนำรถปราบดินมาใช้ในการรบแบบนี้ที่มีเห็นอย่างบ่อยครั้งนะครับ ในการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายต่างๆ ในทั้งพื้นที่ฉนวนกาซาและเขตเวสต์แบงก์นะครับพี่น้อง งานนี้รถปราบดินก็ถือว่าเป็นพระเอกอยู่พอสมควรนะครับทำให้ทหารอิสราเอลไม่ต้องเสียขานะครับ เพราะว่าหากเหยียบกับระเบิดแล้วเสียขาไปแน่นอน แต่พอมีรถปราบดินเหล่านี้มาเก็บกู้ระเบิดมาเคลียร์ทางถนน ก็ทำให้ทหารอิสราเอลมีชีวิตที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลส่งกองกำลังภาคพื้นดินชุดใหญ่นะครับถล่มโจมตีและตามไล่ล่าเหล่ากลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในเขตเวสต์แบงก์ทั้งเมืองเจนินและอีกหลายเมืองนะครับในพื้นที่เขตเวสต์แบงก์ที่หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลสืบทราบมาว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อการร้ายต่างๆในเมืองเจนินนะครับที่ระบุว่าจะทำการก่อการร้ายหรือดักเล่นงานทหารอิสราเอลนะครับและหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลก็ได้ติดตามอย่างยอดเยี่ยมนะครับและได้รายงานให้กับกองกำลังหรือผู้นำกองทัพอิสราเอลทราบและนำมาสู่การส่งกองกำลังภาคพื้นดินมาเล่นงานโจมตีกลุ่มก่อการร้ายในเขตเจนินในเขตเวสต์แบงก์เหล่านี้ไปในที่สุดนะครับพี่น้องและสามารถจับเหล่าผู้ก่อการร้ายหลายคนนะครับพี่น้องเป็นเชลยศึกหรือมาเป็นนักโทษในการซักถามข้อมูลทางทหารนะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายเคลื่อนไหวตรงไหนบ้างจะไปโจมตีประเทศอิสราเอลตอนไหนนะครับและข่าวระบุว่ากองทัพอิสราเอลก็สามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ได้หลายคนและจับเป็นเชลยศึกได้หลายคนนะครับและคาดว่าจะต้องถูกนำไปลงโทษสถานหนักต่อไปนะครับพี่น้องเพราะว่ามาทำร้ายประเทศอิสราเอลไว้เยอะงานนี้โทษหนักแน่นอนก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ